สวัสดียามเช้าจากอิสตันบูลนะคะ วันนี้อากาศหนาวมากนะคะทุกคน น้องสาวสามีบิ่มก็เตรียมอาหารเช้านะคะ แล้วก็ชงชาอุ่นๆมาให้ตอนเช้านะคะ วันนี้บิ่มก็ต้องเช็คงานก่อนเดินทางนะคะ เราวางแผนว่าจะเดินทางไปที่ izmir กันค่ะ อยู่ที่นี่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ น้องสาวสามีดูแลดีมากนะคะทุกคน เช้าๆก็จะมีนกนะคะ มาคอยกินขนมปังที่เรากินไม่หมดนะคะ แล้วก็จะวางไว้คนตุรกีส่วนใหญ่ก็จะวางไว้ที่ระเบียงนะคะ กินอาหารเช้าเสร็จนะคะ เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วก็พร้อมเดินทางไป izmir นะคะ วันนี้มีพ่อปู่นะคะ ขับรถให้พาพวกเราไปจะใช้เวลาประมาณ สี่ชั่วโมงนะคะ ถึง izmir บรรยากาศที่นี่นะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ที่ izmir เลยค่ะ ก็มีวิวทะเลเหมือนกันเลยนะคะ เดินทางมาถึงท่าเรือนะคะ พ่อปู่ก็จะพาพวกเราขึ้นเรือค่ะ ก็จะนั่งเรือข้ามทะเลมามาร่านะคะ ข้ามไปอีกฟากหนึ่งค่ะ พ่อปู่ก็จะขับรถแล้วก็ไปจอดไว้ชั้นแรกนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นไปรอบนชั้นผู้โดยสารนะคะ ขึ้นไปชมวิวสวยมากนะคะ ทะเลมามาร่า แต่ว่าเย็นมากเลยค่ะ อากาศแบบว่าอยู่ได้แป๊บเดียวนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ เราก็จะถึงอีกฝั่งหนึ่ง น้องอาญาก็เริ่มโตแล้วนะคะ ทุกคนก็จะไม่ค่อยแบบอยากออกกล้องเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แล้วแต่อารมณ์ของน้องจริงๆเลยค่ะ บังคับเขาไม่ได้เลย ลงเรือมาได้สักพักนะคะ เราก็เดินทางต่อค่ะ แล้วก็หาที่กินข้าวเที่ยงนะคะ เมนูประจำของเราก็จะเป็นเคอร์เต้นะคะ แล้วก็ซูจุกค่ะ แล้วก็สลัดขนมปัง ดีใจมากๆค่ะ ได้กลับมากินรสชาติที่คุ้นเคย ทานเสร็จนะคะ เราก็เดินทางต่อค่ะ บรรยากาศวิวข้างทางนะคะ จะเต็มไปด้วยกังหันลมแบบนี้เลยค่ะ นั่งรถค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็จะแวะให้น้องอาญาได้พักผ่อน จุดนี้จะเป็นเหมือนจุดพักรถนะคะ มีร้านขายของที่ระลึก มีห้องน้ำนะคะ แล้วก็สำคัญเลยสนามเด็กเล่นนะคะ ให้เด็กๆได้เล่น น้องอาญาดีใจมาก น้องอยากเล่นจนไม่อยากเดินทางต่อเลยนะคะ แต่ว่าจุดนี้ลมแรงมาก แล้วก็หนาวมากๆเลยค่ะ ดีที่น้องมีเสื้อแขนยาวค่อนข้างหนานะคะ แต่ว่าบิ่มนี่หนาวมาก อยู่ไม่ได้เลยค่ะทุกคน ก็เดินทางต่อนะคะ ช่วงนี้ที่ประเทศตุรกีเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ ข้างทางจะสังเกตได้ว่าจะเต็มไปด้วยสีเขียวนะคะ ดอกไม้ก็เริ่มบานสวยมาก และแล้วเราก็มาถึงจังหวัด izmir นะคะ ทุกคน เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยนะคะ คิดถึงมากๆเลย
ตามแนว
ชายฝั่งทะเลนะคะ ก็จะมีรถรางรถทรัมวิ่งให้บริการประชาชนนะคะ ก็จะค่อนข้างสะดวกสบายมากค่ะ เดินทางมาจากอิสตันบูลนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ แต่ว่าพอมาถึง izmir เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เลิกงานพอดี รถติดนะคะ ใช้เวลานานมากกว่าจะถึงบ้านนะคะ พอมาถึงบ้านนะคะ แม่ย่าก็รอต้อนรับ แล้วก็พาน้องอาย่าไปเดินเล่นนะคะ แฮปปี้มากๆค่ะ